ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องกระแสข่าวที่ออกมาว่าเอ๊ะมีความพยายามบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อที่จะสกัดคุณพิธาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าการจะไปร้องกกตเรื่องหุ้นไอทีวีหรือแม้แต่ดีลลับบางอย่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งหนึ่งที่ไหนเดี๋ยวกลับมาตามกันค่ะ
หายใจอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอดโตโยต้าเชื่อว่าวิธีการลดที่หลากหลายสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มาร่วมลดในแบบคุณที่ไลน์ลดเปลี่ยนโลกถึง สิบแปด สิงหาคมนี้ลดด้วยกันเปลี่ยนด้วยกันเพื่อโลกที่ดีกว่า
แพนใช้จุฬาเฮิร์บมานานค่ะ ของเขาดีจริงไม่มีเปลี่ยน ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวที่ยืนหนึ่งในใจแพนมาตลอด
ส่วนเรื่องสิวๆจุฬาเฮิร์บก็ช่วยจัดการได้มิกยกให้เป็นที่หนึ่งในใจมิกเลย
สำหรับโอ้มั่นใจยาสีฟันเจเดนเฮ้ยเฮ้ย จากจุฬาเฮิร์บเหมือนกันช่วยลดกลิ่นปากที่สุดในใจโอ
จะเรื่องผิว
เรื่องสาเหตุสิว
หรือช่องปากพวกเราก็มั่นใจจุฬาเฮิร์บ
กลับมาอีกครั้งสเวนเซ่นไอศครีมเนื้อทุเรียนหมอนทองแท้ๆพร้อมข้าวเหนียวอัญชันที่เยอะที่สุดอืมอร่อยทุกคำกับสวรรค์ของคนรักไอศครีมทุเรียนหมอนทองที่สเวนเซ่นทุกสาขา
ทนหน่อยนะ
เปลี่ยนแอร์เหอะ
ไม่เสียดายเหรอ
แอร์เก่าร้อนกินไฟ
งั้นทิ้งแอร์เก่านะ
แอร์เก่ามีค่านำมาแลกใหม่ได้ส่วนลดสูงสุด ห้าพัน บาทถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่โฮมโปร
ของหวานน่ากิน อร่อย
นี่ก็อร่อยนะเซเว่นอัพไม่มีน้ำตาลแต่อร่อยเปรี้ยวหวานลงตัว
อร่อยว่ะ
เซอร์ไพรส์เลยมาเซเว่นอัพไม่มีน้ำตาล
ใหม่ Redmi Note สิบสอง Pro ห้าจี แสงน้อย Move เยอะก็คมชัดไม่สั่น smooth ไม่มีสะดุดพร้อมตลอดเพื่อทุกช็อตที่ใช่ Redmi Note สิบสอง Series
ทีพอตมาแล้วมาสนุกกับความอร่อยกันด้วยนมข้นจืดทีพอตใหม่ และทีพอตหลอดบีบ สร้างสรรค์ได้สุดสนุกต่อทุกความอร่อยลองเลย
บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ยิ้มสู้ต่อ วันหนึ่งก็ทำได้เอง
ใหม่ครีโมช็อกโกครัช อร่อยหลายชั้น กับแท่งช็อกโกแลตบาร์ crispy bowl วานิลาและดาร์กช็อกโกแลตครีโมช็อกโกครัชอัพฟิลฟินทุกชั้น
ใหม่ไดกิน Max Inverter เย็นไวภายในหนึ่งนาที เย็นไวมากเย็นแบบเต็ม max ไดกิน ทำอะไรอยู่ครับมาหอมกันก่อน หอม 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 กลมกล่อมจนหมดแก้วเลยนะ แค่ฉีกซองเนสกาแฟ Rich Aroma
ไดกินแจกมหึมาคุ้มค่าเต็ม max ดูแลฟรี สอง ปีเต็ม พร้อมลุ้นรางวัลรวมกว่า ห้า ล้านบาท ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ไดกิน
เสาร์อาทิตย์เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ ผมไปขับรถเที่ยว แล้วก็กินลมชมวิว
ชิลดีนะครับ
ใหม่ Next Gen Ford Everest Wildtrak จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
ใหม่นมเปรี้ยวไอวี่มีไฟเบอร์ วิตามินซีสูง อร่อย ปัง ลองเลยไอวี่ใหม่นมเปรี้ยวไอวี่มีคอลลาเจน อร่อย ปัง วิตามินซีสูง ลองเลยไอวี่
จะอยู่ที่ไหนผิวก็โดนทำร้าย ช่วยปกป้องผิวไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนด้วย ใหม่วาสลีนเซรั่มกันแดด ห้า มิติ ช่วยปกป้องผิวจากทั้ง ห้า ปัจจัยร้าย ผิวดูใสไกลจุดให้คุณออกไปสนุกให้สุดอย่างมั่นใจ ใหม่วาสลีน
เลย์แตกหน่อยปะ sour cream เน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ ลองแล้วจะ love เลย์แตกลองเลย
สนับสนุนโดย เย็นฉ่ำประหยัดไฟต้องแอร์ แอล จี ปุ๋ยตรามงกุฎ สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ สูตรสำเร็จใกล้แค่เอื้อม เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคานิทีนและโสมสกัด เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล มีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
ครับคุณผู้ชมครับมาตามกันต่อนะฮะแล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
อุปสรรคในการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมีไหมเรื่องคะแนนเสียงเรื่องฐานเสียงสสรวบรวมได้สามร้อยสิบสามเสียงเพียงพอหรือยังแล้วพรรคที่จับมือกันอย่างที่คุณจตุพรบอกเอาไว้จตุพรพรหมพันธ์เนี่ย
อืม
บอกตอนนี้มันเป็นแค่ละครฉากแรกแต่ยังมีฉากสุดท้ายที่ต้องตามกันต่อยาวๆ
อืม